เฮ้ย
โอ้โห หัวจะปวด
อย่าบอกนะว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
อะไรอะไรอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเรานะครับก็จะมา unbox หรือว่าเปิดกล่องนะครับ ของขวัญจากเพื่อนให้กับเพื่อนครับ ทีมงานนะครับ ให้เราเขียนว่าเราอยากให้ของขวัญกับใครเนี่ยเป็นอะไรบ้าง
กล่องแรก อันนี้อะไรครับ
อันนี้คือยาอมโบตันกับอะไร ยาอมแก้ไอตาตะขาบ
คิดว่าทำไมเพื่อนถึงให้คุณอันนี้ครับทำไม
แล้วก็สเต็ปซิลอีก ผมใช้เสียงเยอะครับผมใช้เสียงเยอะ ทุกคนก็เลยแบบ
พูดดูดีมาก
ไม่มันยังมีอีกอันหนึ่งนะ
พวกเราเป็นห่วงพี่
แล้วเนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เอาไว้หนีบใต้รัก
ไม่ใช่
อันเนี้ยเอาไว้ขัดรองเท้า
ไม่ใช่ อันนี้เอาไว้ตรวจโควิด ไม่ใช่ อันนี้ก็คือที่วัดเดซิเบลเป็นที่วัดความดังของเสียงซึ่งสาเหตุที่พวกผมเขียนอันเนี้ยเพราะว่าบางทีพี่ฟิล์มเขาจะแบบเผลอพูดเสียงดังน้ำเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เขาบางทีเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ดัง
โอ้ย ออนก็ไม่ได้เนี่ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โห
ก็ไม่ได้ดัง
ของไว้เหรอ
ไบร์ทเอาไบร์ทมาตรงกลาง
โอ้โห
เอานี่ก่อนเลยอ่ะ เอานี่ก่อนเลยอ่ะ Eye mask
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตกใจ
อ๋อไม่ให้กลัวจิ้งจก
ไม่ได้กลัวแต่ตกใจอย่างเงี้ยไม่
มีใครกลัวจิ้งจกไหม
ไม่กลัวหรอกแต่ว่าก็ตกใจ
อันนี้คิดว่าทำไมเพื่อนถึงให้
น่าจะแบบว่าไม่ค่อยได้นอนตอบตาเขา
แฟร์
กินไม่ได้นะมันตีกันนะ
กาแฟ
เครื่องดื่มชูกำลัง ก็คงอยากให้ตื่นบ้าง
ขอเช็คน้ำหนักขอเช็ค โอ้โหเบามาก
หนึ่งสองสาม โอ้ย หัวจะปวด ซื้อมาทำไมเนี่ย
ก็อันนี้คือ
อะไรพัดลม พัดลม โอ้โห เปิดพัดลมได้ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยโอเคโอเค
แล้วก็ วันนี้ครับ
แก้หัวร้อน
แก้หัวร้อนเอาไปแปะแก้หัวร้อน
อ๋อไม่ได้แก้ไม่สบายแก้หัวร้อน
เพราะมึงทุกคนเลยคิดว่ากูหัวร้อน
เฮ้ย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  ช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ยโหกันด้วยกันด้วย
ไม่ตลกแล้วนะบอกก่อนเลยทำแบบนี้ไม่ถูกนะ ไอ้สองอันเนี้ยไม่เป็นไร แต่ไอ้อย่างสุดท้ายเนี่ย เป็นห่วงอะไรกูขนาดนั้น
โอ้น้องแบบน้ำตาลตกไหม
เดี๋ยวดูขอดูไซส์ก่อน
ถูกไหมถูกใช่ไหม
ใส่ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ใหญ่ไปอ่ะใหญ่ไปอ่ะ
ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะครับ ขอบคุณครับ
กล่องใครครับ
ของใครครับโอ้
เอามันลุ้นอะไรขนาดนั้นอ่ะเปิดทีเดียวไปเลย
คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรครับนาฬิกาแต่ว่า
จะได้มีเวลาให้คนอื่นบ้างไง โอ้โหนี่ผมไม่เขียนผมยังรู้เลย
แค่นี้ก็คิดไม่ออกเหรอ
ก็อย่าลืมไปดูเวลากับประเทศด้วยนะ
ก็จบไปแล้วนะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปวันดีนะครับ
อ่ะแล้วเนี่ยครับนี่
ก็
นี่อะไรครับ
ก็เห็นวันนั้นไปจุดพลุแล้วไง เวลาอยู่กับเพื่อนเราก็อยากมีดอกไม้ไฟเล็กๆมันแบบ celebrate บ้างแบบ
ไฟเย็น มันด้วยรางวัลให้เขาดู
รางวัลคนข้างรักแห่งปี
จริงๆตอนแรกเขามีรูปด้วยนะ
รูปใคร
นั่นแน่
ได้ถ้วยรางวัลครับได้ถ้วยรางวัล
อย่าบอกนะว่าเป็นสิ่งมีชีวิต
ไม่หรอกนะ
หรือเป็นหมาป่วยให้กูรักษาเดี๋ยว
ถ้ามันอยู่ในนี้มันก็ตายแล้วแหละ ถ้าเข้ามาขนาดนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเอาอันนี้ก่อน นี่คืออะไรครับ
เพื่อนๆอยากให้หนังสือเรียนรู้สิ่งไม่ดีเลยจัดให้ในแบบอีบุ๊ก
อะไรครับเนี่ย คุณชอบทำอะไรที่มันยากถ้า
อ่านหัวข้อ
อ่านหัวข้ออ่านหัวข้ออ่านหัวข้อ
เนี่ยอ่านหัวข้อ
ผมต้องอ่านจริงเหรอ เปิดบริสุทธิ์ special นักศึกษาหญิง
อธิบายต่ออธิบายต่อ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่อะไรเมื่อกี้หมอนี่อันนี้
อันนี้คืออะไร
คือ
อะไร
หมอนี่คืออะไร
ลมมันพัดแล้วมัน
มันเปิด
เสื้อมัน
แล้วทำไมผู้ชายต้องไปทับผู้หญิงอ่ะ
ไหล มันล้มมันลื่นจังหวะพื้นมันลื่นพอหรือยัง
ไปต่อดิไปต่อ
ไปทำมึงเอามึงไปดูเองเลย มึงอยากดูมึงดูเลย ไอ้นี่อะไรเนี่ย
แก
เปิดสิ
มีชีวิตปะเนี่ย
ไม่มีหรอก
หมอน่าจะรู้ว่าใครเขียน
แกะมาแกะมา
มันคือแบบจำลอง
เอาให้หมด
คนต้นคิดค่ะ ให้อธิบายหน่อย
ไม่ก็เห็นหมอปกติก็ รักษาสัตว์เนอะคนดีอยู่แต่กับหนังสือก็เลยอยากให้หมอได้เรียนรู้อะไรแบบนี้บ้าง
ห่อดีๆเก็บกลับบ้าน
แพ็ครวมกับช็อกโกแลต
พอใจไหม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แบบเอ้ยรายการ Mission Unscripted เนอะเราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมาไกลขนาดนี้ ตอนแรกเราก็ยังคิดไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วพอแบบมาทำจริงๆทุกคนแบบเต็มที่มาก แล้วก็แบบทุกคนมีมุมต่างๆของตัวเองมาแชร์ประสบการณ์กันอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ขอบคุณของขวัญไอ้เมื่อกี้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณคนที่ดูนะครับทางบ้านนะครับคือ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีคนดูทุกคนก็คงไม่มีเราในวันนี้ และที่สำคัญนะครับ ผมก็นอกจากจะจบรายการภารกิจชีวิตนอกจอไปแล้วนะครับ พวกเราก็ยังมีผลงานอีกเยอะแยะมากมายเลยฝากด้วยนะครับ ทางช่องวัน 31 นะครับ